คุณคุณเห็นด้วยไหมครับ ว่าคนที่โชคดีที่สุดในโลก คือคนที่รู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นโชคดี ไม่เกี่ยวกับคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามหรือถูกหวยอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เกิดจากตรงที่ เรารู้ว่าตัวเรานั้น มันมีดีเยอะเหลือเกิน โดยเฉพาะท่านที่เกิดมามีองค์ประกอบครบสามสิบสองประการมีร่างกายที่สมบูรณ์ทั้งสามสิบสองไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกปาก ร่างกายต่างๆลองคิดดูสิครับว่าการที่เราได้เห็นภาพสวยๆเราได้เห็นธรรมชาติสวยๆเรามีดวงตาคู่นี้ มันวิเศษแค่ไหน ในขณะที่บางท่านเกิดมา มืดมิด เขามองไม่รู้ซะด้วยซ้ำไปว่าสีดำนั้นมีรูปลักษณะยังไง เพราะเขาไม่เคยเห็นสีอื่นเลย บางท่านเกิดมาไม่ได้มีโอกาสได้ฟังเพลงเพราะๆเพราะหูท่าน ไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้มีโอกาสฟังธรรมะไม่ได้มีโอกาสฟังข้อมูลจากนักปราชญ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ บางท่าน ไม่มี เสียงที่จะพูดออกมา ไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้ไม่สามารถที่จะพูดอะไรเพราะๆออกมาได้ เหล่านี้ครับมันทำให้ คนที่มีร่างกายครบสามสิบสองประการ อย่างคุณคุณผมเองหรือหลายๆท่าน ที่เป็นคนส่วนใหญ่ ที่โชคดีเหลือเกินที่แทบจะ เอาเงินมาซื้อตาข้างหนึ่งของเราเนี่ยเราคงไม่ขายแน่ๆเอาเอาเงินเป็นร้อยล้านมาซื้อแขนข้างหนึ่ง แล้วก็คงไม่อยากให้เขาอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันแพงมาก ร่างกายทั้งร่างกายของเราเนี่ย ทั้งใบหูทั้งดวงตาทั้งจมูกทั้งริมฝีปาก ทั้งอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งภายในภายนอกมันมีค่าประเมินเป็นตัวเลขไม่ได้เลย แต่เราได้มาแล้วอ่ะแล้วเราก็ใช้เขาทุกวัน เราได้ยินเสียงเพราะๆของผู้คนที่เรารักเราได้ยินเสียงเพลงที่เราชอบ เราได้กินอะไรอร่อยๆเราได้สูดดมกลิ่นหอม และหายใจด้วยออกซิเจนอย่างมีความสุข เราได้มองเห็น สิ่งสวยๆงามๆต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นครับ คนหนึ่งคนน่ะที่มีอายตนะครบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นอะไรที่วิเศษที่สุดแล้วล่ะครับ ผมเชื่อว่า คุณคุณและผมก็จะเดินปัญญาข้อนี้ได้อย่างดีว่า คนที่โชคดีที่สุดคือคนที่รู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นโชคดี ขอบคุณคุณคนโชคดีนะครับที่ให้เกียรติติดตาม แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ